โอ้แพ้แล้วอ่ะ เออไอ้พัน เราลืมอะไรไปหรือเปล่าวะ
ลืมเลยวะ
ถ้าเธอไม่ดูแลข้าวให้ดี เธอติดมศแน่
เฮ้ยเรื่องข้าวไงข้าวที่ครูแกสั่งอ่ะ
เออว่ะทำไงดีวะ โอ๊ย เฮ้ยพัน เรารีบหาวิธีทำให้ข้าวกลับมาเป็นเหมือนเดิมกัน เจอแล้วเจอแล้ว เฮ้ย เนี่ย วิธีนี้
เออเราไปหาของกัน
หยุด พวกเธอรู้ไหม ทำไมครูต้องให้ดูแลต้นข้าวพวกนี้ เพราะมันสำคัญต่อโรงเรียนของเรามาก และยังเป็นสถานที่ที่นักเรียนทุกคนร่วมแรงร่วมใจกันในการปลูก จากกิจกรรมปลูกวันแม่เกี่ยววันพ่อในทุกๆปี ถ้าดูแลไม่ดีเราจะไม่มีต้นข้าวให้เกี่ยว ทั้งหมดที่เราทำมามันก็จะสูญเปล่าไปเฉยๆ วันนี้ครูจะช่วยพวกเธอดูแล แต่หลังจากนี้พวกเธอต้องดูแลกันเองนะ